โอเคครับหลายกล้อง
นี่ สมายยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวปล่อยให้คนดูก่อนโอเคครับหลายกล้องนะครับเลยโอเคครับหลายกล้องนะครับขอบคุณครับหลายกล้องนะครับโอเค
มาร่วมงานยกครอบครัวมานานๆที
ค่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าปกติก็จะเป็นแค่เราสองคนเพราะว่าเราเคยทำงานกับทาง
เราสองคน
Amway ก็คือตัว Nutrilite อะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งนี้ก็ได้มาร่วมงานกับ Amway อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เป็นทั้งครอบครัวเลย
ใน part ของ แอมเวย์เราได้ อะไรนะอุดหนุนสินค้าใดบ้างเพราะว่าหลากหลายมากแล้วควบคุม
โอ้โห
อืม
ผม เยอะมากครับเอาอย่างนี้นะครับผมพูดได้ไหมได้โอเค
เออ
ทุกเช้า
<laughs> พูดไปก่อน
จะพูดแล้ว
ครับผมกิน Double X ก็คือแทนพวกผักอะไรพวกนี้นะครับอันดับแรกที่จำเป็น
คือมันมีหลายอย่างเนาะพวกคอลลาเจนวิตามิน
สองก็คือ คอลลาเจนกิน ทรูบิตี้กิน
ใช่พวกโปรตีน
amino acid กิน all plant ก็กินโปรตีน
อ่า เป็นพวกโปรตีนใช่ค่ะอันเนี้ยคือแบบ
ช็อกโกแลตก็กินโอ้โห
เราทานทุกวันอยู่แล้วแต่ส่วนพวกเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ยคือที่บ้านอ่ะใช้ตัว
ครับ
eSpring รุ่นเก่าก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราไปแบบสวัสดีปีใหม่เขาบอกว่า
เดี๋ยวมีตัวใหม่
เดี๋ยวเขาจะมีตัวใหม่ออกมาแล้วนะเขาบอกอ๋อเหรอคะอะไรเงี้ยแล้วก็อ้าวกลายเป็นว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์กันทั้งบ้านเฉยเลยค่ะ
ใช่
เออ
แต่มันดีจริงอันนี้ผมพูดจริง
อืม
หนึ่งดีไซน์มันสวย
ออกมาแล้วไง
อ้าว
อ๋อ
อยากจะมาแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
ว้าวมากเลยพอพูดถึงพรีเซนเตอร์รู้เลยว่าต้องมีการแบ่งต้องมียอดแบ่ง
ฮะ
อ่ะ
ดีไซน์เขาสวยมากมินิมอลแล้วก็ไว้ได้ทุกที่ครับสองก็คือสำหรับคนที่ชอบกินน้ำดื่มน้ำเนี่ยประหยัดมากประหยัดมาก
ค่ะ อืมใช่
สามที่เป็นคาร์บอน E3 กรอง3ชั้นอันนั้นก็คือแบบว่า ไมโครพลาสติกบางคนอาจจะไม่รู้คืออะไรแต่เราก็รักษา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรดูแลร่างกายสุขภาพเราก็อ่ยากที่จะแบบดูแลตรงนั้นด้วยแล้วก็
สุขภาพร่างกายใช ใช่
UVC LED ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรากินน้ำดื่มน้ำสะอาดแน่นอนครับ
ค่ะ
ใช่
เป็นไงพอมาร่วมงานทั้งครอบครัวในวัยที่เขาเรียนรู้ มันเหนื่อยไหมกับการที่ต้องมาถ่ายโปสเตอร์ภาพนี้ต้องแบบยังไง
ไม่
เหนื่อย
ผม
เอา
ไม่อะไรล่ะ เหนื่อย
คุณเหนื่อยเหรอผมไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ฉันเหนื่อยเพราะว่าคุณน่ะนั่งอยู่เฉยๆแล้วกลายเป็นฉันเนี่ยมานี่ลูกนู่นเนี่ยทุกวันนี้
เออ อ่าอ่า
<coughs> ที่ไอไม่ใช่อะไรใช้เสียงเยอะมากจริงค่ะ
อ่าอ่า เออยังไงบ้างคุณปองผมไม่เหนื่อยเพราะยังไง
ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากครับที่แบบว่าเขาเป็นเด็กที่แบบว่าเขาเป็นงานจริงพูดรู้เรื่อง
อ่า
ตอนลูกไปถ่ายเธอนั่งอยู่ในห้องไงคะ
เอา
ฉันไม่
เอาแล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีมาก
อ่า
อย่างวันนี้ที่มางานอีเวนต์เนี่ยผมตอนแรกผมตื่นเต้นมาก
อ่า อ่า
แล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดมากผมไม่ได้ expect เลยตอนแรก expect แค่ว่าให้นั่งกันนิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกให้พูดอะไร
อ๋อ อ่า
นี่ก็ดูมันมาก
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเตรียมอะไรเพราะเวลาแบบเวลาบอกเขาว่า
อ่า
ให้เนี่ยเดี๋ยวจะถามอันนี้ให้ตอบอันนี้นะเขาจะชอบตอบตรงข้าม
อ๋อ
ใช่
เขาจะชอบ
มีความคิดเป็นตัวเอง
ใช่เขาจะชอบตอบตรงข้าม
ตรงกันข้าม
อร่อยเป็นไม่อร่อยชอบเป็นไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ใช่เราเลยกะว่าจะไม่ถามอะไรเขาแล้วก็บอกเขาว่าอยากทำอะไรก็ทำลูก
อ่า อ่าแล้วอย่างใน part ของกี้มันจะมีอีกร่างหนึ่งไหมเวลาถ้าเขา ตอบตรงกันข้ามหรือขัดใจแม่ที่แม่แบบว่าบีบมา
มันคือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แบบ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เขาไม่เขาแค่อยากจะกวนน่ะเขาแค่อยากจะกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่เราก็จะมีแบบอ่ะสมมติเราทำงานมีลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็จะบอกคุณลูกค้าว่าช่วงเนี้ยเขาเป็นวัยอย่างนี้นะคะ
อืม
เออ ถ้าสมมุติว่าถามไปก็อาจจะมีซ้ายมีขวาแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่เคยทำงานกับเด็กก็จะเข้าใจว่า
อ่ะ
อ่ะช่วงอายุเท่านี้น่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้ก็คือเป็นหนึ่งจะเป็นสอง
ใช่บอกให้หนึ่งเขาจะบอกสองเมื่อกี้นี้น่ากลัวมากบอกให้ชูนิ้วเดียว
เออ เออ
มานิ้วเดียวแต่ไม่ใช่นิ้วชี้
ตกใจตกใจเห็นคว้าแทบขวับเลย
ใช่ค่ะ
เออเออ
ก็บอกให้หนึ่งนิ้วไง
ใช่
เออ
ใช่ one finger ค่ะ one
เรา ทีหลัง
แต่ตัดภาพมาที่ลูกชาย
ทีหลังทีหลังเราต้องบอกว่านิ้วไหน
ใช่เพราะว่าเขาชูอย่างนี้ตอนแรกเขาชูสองนิ้ว
อ่ะแล้วเมื่อกี้มันฟุบ
เราเลยบอกว่าเอาแค่นิ้วเดียวพอลูก
มัน นิ้วเดียว เก็บนิ้ว
เก็บนิ้วชี้
เออแต่ว่าในส่วนของ part ลูกชายก็คือเล่นกล้องมากคือทำได้ทุกท่าอันนี้คือบีบมาหรือว่าเขา
ไม่ เขาเป็นของเขาเองครับพี่
เป็นของเขาเขาเป็นของเขาหรือว่าเป็นเพราะว่าบอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้100ไปซื้อขนม
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้
ทำไม
เป็นไปได้
ดูค่าตัว
ค่าตัวน้อยเนาะ
ดูน้อยมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากซื้อขนมขอตังค์หน่อยได้ไหมถ้าเสร็จงานแล้วแล้วบอ
อ่า
ใช่
กว่าได้ให้คนละ100นะโอเคไหม
ใช่จริงๆผมสำหรับผม5
เออ
เยอะแล้วนะตอนแรกให้20 บาท
ขวบเยอะมากแล้วครับ
อืม
ใช่อันนี้เยอะมากแล้ว
ปกติให้20บาท
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
จริงเหรอ
20 บาทเขาหยิบไปซื้ออะไรบ้างคะ
อันนี้ไม่ตกใจจริงอันนี้ไม่ใช่มุกใช่ไหม
ไม่ใช่มุก
ไม่ใช่
เออแล้ว 20 บาทน้อง
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
เอาไปซื้ออะไรแม่
ซื้อขนมครับ
20 บาทก็ได้ขนมไหมคะ
เออ
อ้าว
สองห่อ
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
ใช่
นี่หลายคนตกใจอยู่นะนะ
ไม่ได้เราต้อง
ไม่รู้
ใช่
ใช่ไม่
อะไรอย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตต้องทำยังไงอ่ะเพราะว่าสองคนก็ต้องวิ่ง
ก็ให้คนละสองห่อค่ะ เขาจะรู้ห่อเล็กได้สองห่อห่อใหญ่ได้ห่อเดียว
อืม
มีงองแงมาแรกๆตอนที่ต้องใช้ข้อตกลงนี้อะ
ไม่ค่อยนะ
ลูกไม่เคยงอแงเลยเนาะประเสริฐเวอร์
ผม ใช่ผมเป็นคน
จริง ไม่
เอาอยู่ดีก็ชมลูกเมื่อกี้ลงเสียงที่ชมลูกเลย
ผมโชคดีมากครับ
แบบ จริง ไม่เคยงอแงไปร้าน
อืม
รู้เรื่องมาก
ไปร้านของเล่นบอกได้คนละหนึ่งชิ้นชิ้นหนึ่งไม่เกิน1,000
คนละชิ้น
บาท
อืม
เขาก็โอเค
อืม
ไม่เคย
เออ
ใช่ไม่เคย
ไม่มีแบบนั่งรอไม่เคยเจอ
ไม่
ไม่มีแต่ว่า
เราแต่เราควรจะเคาะโต๊ะด้วยนะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวจะตรงกันข้าม
ใช่ครับ
เชื่อ เออเออเออ
รู้เลยว่ารุ่นไหน
เออเออจริงๆวิธีการเลี้ยงที่แบบว่ามันมีข้อจำกัดว่าเอองบแค่นี้แค่นี้มันต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังไงหรือว่าต้องคุยกับเขายังไงมันถึงจะมาเป็นสูตรนี้
อ๋อ ไม่จริงๆผมว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงดูตั้งแต่ต้นนะครับให้เขารู้จักค่าของเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่า จะซื้อทุกอย่าง
อืม
ไม่ได้จำเป็นก็จะเอาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่ามันไม่ได้ ได้มาง่าย
อืมก็จะบอกเขาแหละว่าบางทีเขาอยากได้ของเล่นชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันแพงไปมันไม่ได้เป็นโอกาสแบบพิเศษอย่างเช่นวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นวันเกิดอะมันก็จะไอ้นั่นขึ้นหน่อยอย่างแบบเขาอยากได้นาฬิกาโทรหาพ่อแม่ได้อะไรเงี้ย
พิเศษขึ้นมา อืม
3,000กว่าบาทก็อะโอเคซื้อให้แต่ว่าบาง
ๆแต่ก็ต้องมีดีลอันนั้นเรามีดีล
แต่ก็มีดีลว่าต้องเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกและเอถึงแซดให้ได้
ต้องเขียนกอ เขาก็จะพยายามเขียนให้ได้เพราะว่าเขาจะอยากได้นาฬิกาอันใช่
เขาก็ เขาอยากได้ ใช่ก็ได้หลังวันเกิดไปประมาณเกือบเดือนหนึ่งเพราะว่าเขียนได้ไม่ทันวันเกิดค่ะ
เขียนไม่ได้
อ๋อก็คือถ้ามาส่งปุ๊บก็ยื่นหมูยื่นแมว
ใช่ พอเลยวันเกิดไปแล้วเขาบอกว่าแบบมันยากไปอ่ะ <laughs> ก็บอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เขาก็ได้แต่ว่าได้ หลังวันเกิดไปเดือนหนึ่งก็ซื้อให้หลังวันเกิดเดือนหนึ่งค่ะ
อืม
ต้องทำอะไร
แล้วจะบอกว่าแต่ถ้าสมมติว่าอะเราไปเที่ยวปกติแบบอะอยากได้ของเล่นแล้วจะบอกมันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแบบวันพิเศษนะ ต้องซื้อของที่ไม่แพงมากเพราะว่าถ้าแพงมากมันต้องเราต้องประหยัดไม่อยากให้ใช้เงินเยอะให้ใช้เงินน้อยๆแล้วก็ทำงานเก็บเงินอะไรเงี้ย พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็จะแบบรู้ว่าอันนี้มันแพงไปเขาจะถามแล้วว่าสมมติเขาอยากได้ชิ้นนี้เขาบอกว่าชอบชิ้นนี้คือเขาไม่รู้ว่าราคาเท่านี้มันเท่าไหร่ชิ้นใหญ่อาจจะราคาไม่แพงแต่ชิ้นเล็กอาจจะราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยถามว่าอันเนี้ย
อืม อืม เท่าไหร่
เท่าไหร่แพงไหมโอเคไหม
อืม
เกินงบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วอย่างไปโรงเรียนน่ะ
ไม่ได้ให้ตังค์ไปครับ ใช่
ที่โรงเรียนมีทุกอย่างมี snack มีข้าวมีไม่ได้มีอะไรที่ต้องซื้อใช่ค่ะ
มีคิดไหมว่าต้องให้เป็นรายเดือนหรือรายอาทิตย์มันเหมือนที่แบบว่าพอต้องอยู่โรงเรียนประจำหรืออะไรเงี้ย
ไม่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรอีกนานเลยอ่ะกว่าจะแบบ กว่าจะแต่ถึงเวลาถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราเราก็ต้องคือคิดว่าหลังจากเนี้ยถัดไปอ่ะก็คือเขาต้องมีเงินของเขาแล้วเขาก็ต้องหัดใช้เอง
อืม ให้ไปบริหารเอง
ว่ามีเท่าเนี้ยเขาจะ manage ยังไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราคอยให้เขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเขาก็จะติดว่าต้องมานั่งขอแม่ไปเรื่อย
แป๊บนึงที่ลูกเพิ่งวิ่งเมื่อกี้เอง
ๆใช่แต่ว่าเราคิดไว้แล้ว
คือเราวางแผนแบบว่า เออ
ก็มีคิดไว้อะไรเงี้ยว่าอะถึงอายุเท่านึงเขาต้องจัดการดูแลเงินตัวเองให้เป็น
เออ
จะได้ไม่ต้องลำบากเราตอนโตเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ถูกเราจะได้ไม่ต้องปวดหัว
แล้วมันทำให้เปลี่ยนวิถีพ่อแม่ด้วยไหมไลฟ์สไตล์การ ชีวิตของเรามันต้องเปลี่ยนไปด้วยมั้ย
ไม่ผมกับกี้พยายามจะแบบว่าเราคุยกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วพยายามต้อง อย่าเปลี่ยนเยอะแต่ถามว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพราะว่าชีวิตเราก็เปลี่ยนนะครับแต่พูดถึงว่าต้องอย่าลืมกันและกันด้วยแล้วก็อย่าลืมชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนด้วยเพราะไม่งั้นพ่อนานๆไปผมว่ามันก็จะไม่มีความสุข
ใช่ ใช อืม
มันต้องเหมือนพยายาม balance กันให้ได้เนาะ
ก็จะเป็นคำถามที่ เจอบ่อยมากเวลาไปเที่ยวกลางคืนว่า แล้วลูกล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เอาคือเรายังไปอยู่
ไป
เออ
ค่ะ <laughs> แล้วคนก็ถามว่า
ไปเอง เออเออเออ
แล้วใครดูลูกล่ะแล้วบอกว่าเที่ยงคืนละซีสลูกนอนตั้งแต่2
เออ
ทุ่มแล้ว
เออ
ลูกนอนตั้งแต่2
เออ
ทุ่มแล้ว
เออเออ
ลูกหลับก่อนใช่ไหมเราถึงได้ออกนอน
คุณ ลูกหลับถูกลูกหลับประมาณ2 ทุ่มแล้วก็เราออก3 ทุ่มใช่
อันนี้ยังไปคือไปจอยๆกับสามีไปเล่นคอนเสิร์ตหรือว่า
เวลาดี
ก็มีไปกับเขาบ้างมีกับไปเพื่อนเราบ้าง
มากับผม ก็มาบ้างไปเองก็ไปบ้างครับ
ไปกับเพื่อนบ้าง
อันนี้บ่อยบ่อยกว่าผมอีก
ไปบ้างเนาะไม่ไปบ่อย
เอา
ใช่
เอาคืองานกลางคืนเราไม่ค่อยจะแบบ
เหมือนเรามี
มันเหมือนผมไปทำงานตรงนั้นแล้วผมก็เหมือนมันไป
เพราะว่าเขาทำงาน
เออ
บ่อยแล้วมันเบื่อใช่
เขาเบื่อแล้วเพราะว่า สถานที่ทำงานของเขาก็เป็นสถานที่ที่ของเรา ใช่
มีการไปเจอกันโดยบังเอิญไหม
เขาเลยเบื่อ ไม่ม
ไม่ครับอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยไปบ่อยกว่าผมเยอะ
ี
ทำไมอ่ะ
เขาชอบมั้งครับ ใช่ไหมจ๊ะ
เพื่อนชวนเพราะกลางวันเราดูแลลูก
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ไปปล่อยจอยบ้างปล่อยสมองอะ
คลายเครียดคลายเครียด
กลางวันเราดูแลลูก
ไปไหน
แต่เรื่องนี้เราก็คุยตกลงกันแบบชัดเจนว่ามันเป็น ความสะดวกของฉันที่แบบนานๆแบบว่าไปใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ไหม
มันกำลังพอดีนะ
เหรอ
อ่ะแป๊บนึงคุยกันก่อนครับ คุยกันก่อนครับ
ไม่จริงๆเขา ก็ประมาณนึงไม่ได้แบบบ่อยขนาดนั้นแต่ก็บ่อยกว่าผมเยอะครับบ่อยกว่าผมเยอะ
เออใช่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
แต่โอเคเขาดูแลตัวเองได้
ขอบคุณค่ะ
เออ
เอออย่างก่อนหน้านี้คือสามีประสบอุบัติเหตุตกเวที
แล้วตกเวที
เออ
นึกว่าจะลืมกันไปแล้ว
ไม่ลืมไม่เจอไงก็เลยถามอาการเป็นยังไงบ้างอันนี้มันแบบ
ครับ ครับผม วันนั้นเนี่ยจริงๆผมดื่มแต่น้ำเปล่าเลยครับ
เออจริงแปลกมาก
เป็น จริง
ไหนพี่ป๊อก
ปกติเนี่ยจะไม่ได้กินแต่น้ำเปล่าปกติว่ามันก็เหมือนอย่างที่บอกเหมือนผมไปเที่ยวเหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่า
เราไปทำงานในที่แบบนั้นเราก็เหมือนเราก็ได้ enjoy ไปด้วยแต่วันนั้นเนี่ยเผอิญว่ากินไม่ได้ครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่ามี medication
เออ
ก็ไม่สามารถกินก็กินแต่น้ำเปล่า
อ่า
แล้วก็ตกเวทีครั้งแรกในชีวิตเลยผมก็ไม่
เออ
ครับ
เอาปกติถ้าเก่งน้ำแก้ห่วยก็คือ
ลื่นครับสบาย
ประคองได้ <laughs>
ประคองตัวเองได้
อันนี้คือเข้าไปทั้งขาเลย
อ่า
แล้วก็
หายไป
จบเพลงนั้นผมก็เลยต้องแซวตัวเองสักนิดหนึ่ง
เออ
ครับอายมากครับอายมาก
อ่า
เจ็บไม่เท่าอายแหละกี้ว่าเจ็บไม่เท่า
อุบิเหตุจากสถานที่ไหมหรือว่าเรา
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกเวทีตรงนั้นมันไม่ใช่เพราะว่าลื่นตอนนั้นเป็นงานสงกรานต์ซึ่งฉีดน้ำกันแต่ไม่ใช่ล้มเพราะว่าไม่ได้ตกเวทีเพราะว่าลื่น มันดันมีช่องอยู่แล้วมอนิเตอร์เขาดันมาไม่เข้าแล้วมันพอดีขาผมไปเลยคือผมเดิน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 แล้วก็พวบลงไปเลย ก็
มันมืดด้วยแหละกี้ว่ามืดด้วย
<laughs> ตกใจ ใส่แว่นด้วย
ใส่แว่นอีกแว่นดำอีกรวมกันคูณสองค่ะ
ครับ ก็ผมว่ามันช็อกมันลงไปก็ งง
เหวออะไรกี้ว่า
ผมรู้สึกว่าผมลงไปปุ๊บผมหันหาตัวช่วยก่อนเลย ใครช่วยเอาผมขึ้นหน่อยใช่ก็มีน้องในทีมมาเอามา
ใครจะดึงฉัน
ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ3 อาทิตย์ครับกว่า
หาย
จะหาย
มันยังไงมันหักมันอะไรยังไง
มันช้ำแหละ
มันบวมเลือดไม่มีเลยแต่
มันช้ำมันบวมมันช้
เออ
ว่า
อักเสบ
ำไม่ถลอก
บวมมาก
ไม่ถลอกแต่ว่าช้ำ
อืม เออ
บวม
อือหือถึงขั้นพี่กี้แซวว่าแบบว่า
ใช่
รักษาอาการให้คุณสามีด้วย
รักษาให้ตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วค่ะชอบหาเรื่องโดนนู่นโดนนี่
ครับ
ทุกสัดส่วนแล้ว
ทุกสัดส่วนแล้วจริงๆค่ะ
แต่ชอบเป็นขาขวานะ
ขาขวานี่ขาประจำ
ใช่
อืม
ขาประจำจริง
อืมเวลาเขาออกไปทำงานเป็นห่วงไหมพี่กี้
ๆอะไรนะคะ
เวลาเขาออกไปทำงานเราเป็นห่วงไหมเนี่ยจะเกิดอะไรเงี้ยอุบิเหตุใดๆ
คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเลยจริงๆไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเลยเพราะว่า
ไม่เคยตกนะไม่เคย
ใช่ไม่
ผมไม่เคยครั้งแรกจริงๆครับไม่เคยตกเลย
เออ
แล้วก็
ซึ่งป๊อกก็คิดเองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นใช่ค่ะ
แต่ก็
อาจจะแบบประมาทไปนิดนึงแล้วก็
ไม่เป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะเวทีหรือมันเป็นเพราะ
คือมันมี
เหมาะไม่เห็น
เหมือนทางเดินออกไปให้นิดนึงแล้วข้างๆเนี่ยลำโพงมอนิเตอร์ที่วางไว้มันต้องชิดกว่านี้
มันเป็นร่องพอดี
ใช่ มันเป็นพอดีขาผมเลย
ใช่เป็นร่อง ร่องพอดีขาใช่
เออคู่เราดูแลกันดีขนาดนี้แต่ว่าพอมีข่าวอะไรอักษรย่อมาแกเจอโผล่
ครับ
เซ็งมั้ยถามจริงๆเหรอกี้เซ็งมั้ยพอทุกอย่างปุ๊บ
ทุกที อ่ะ
มาคู่เราอันดับ
มา
ก็ไม่เซ็งนะก็ดีแล้วจะได้มีคนคอยสอดส่องให้
แรก
โอ้ย
ขอบคุณชาวเน็ต
แป๊บนึงกลับบ้านไปมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย จริงๆมันเซ็งมันแบบว่าพอย่อมาปุ๊บพอเป็นคู่เราคู่เราตลอด
<laughs> ค่ะ
จนหลายครั้งจนมันเบื่อมันรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอ
ที่จะต้องมาตอบเลย
ผมว่าเราสองคนไม่ค่อยอะไรแต่แบบว่า ทางบ้านผมเจอถามทุกที
อ่า
อ่า
ผมบอก daddy daddy ยังไม่ชินอีกเหรอครับ คือแบบว่า มันไม่รู้จะตอบยังไงใช่
เออเออ
นอนอยู่ด้วยกันทุกวันก็ ครับทุกอย่าง happy ดีแล้วก็เขาก็บอกไม่รู้ได้ยินมาอะไร
คือเราเป็นคนต้องตอบทางบ้านใช่ไหม
ใช่คุณพ่อ
ที่คุณพ่อส่วนใหญ่ชอบถาม
อือหือ
แล้วพอมันมีข่าวพอแบบว่าทุกคนมาแบบว่าเป็นเราเป็นเราเนี้ยเรามองหน้ากันแล้วเราพูดอะไรกันเวลาพอแบบอ้าวหวยลงที่เราอีกแล้ว
อีกแล้วเหรออะไร
ไม่พูดแล้วครับ เนาะ
ไม่ค่อย ไม่เออไม่ค่อยหรืออาจจะมีถามหยอกๆว่ายังไงซิเล่ามาซิ
แป๊บนึงสายตาดูน่ากลัวมาก
ยังไง
อยากข่าวอยาก
สายตาดูเหมือน
เหรอเหรอเหรอ
ยังไงซิเล่ามาซิ
เออเออเออ
เป็นนักแสดงมันก็ดีนะมีอะไรมีอะไรเขาก็เผื่อแบบคนเห็นเขาก็มารายงานเรา
สอดส่องได้นะ
อ๋อช่วยดูแลช่วยดูแล
ง่ายใช่เหมือนเรามีนักสืบโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
เอาอย่าง
เออ
I love อาชีพนี้จริง
ไอะอย่างก่อนหน้านี้ป๊อกบอกว่าเอ้ยมีข่าวว่ามีแฟนเป็นนักศึกษาอะไรอย่างนี้เราแบบเอ้ยมีคนไดเรกหรืออะไรมาหาเราไหมอย่างมากกี้เอง
ไม่
ๆไม่
อ๋อครับผมไม่มี
หามากกี้
หาเราเหรอว่าแบบว่า
มีไหม
มาเจออย่างเงี้ยเหรอ
เออแจ้งข่าวไง
ไม่มี
ว่ายไปเจอ
ถ้ามีขอหลักฐานด้วยนะคะ
อ่า
อย่าพูดลอยๆ
ผมไปไหนไม่ได้หรอกครับทุกคน
โอ้
เออ
จริง
แฟนคลับเขาเยอะ
character ผมเขาบอกว่ามันชัดมาก
ใช
ไปไหนไม่ได้ครับใช่
่
อยู่บ้าน
อืม
เดี๋ยวซ้ายคนก็จำได้แล้วว่า
เออ
อืม
ก็คุณสักซะเท่าขนาดเนี้ย
เราเดินมาก็รู้ว่านี่คือป๊อก
ใช่เดินมาคนก็จับได้หมดแล้ว
เออ
ครับ
ก็ปล่อยชิลไป
แสดงว่า คือเข้าใจกับสิ่งที่คนคิดหรือว่าเข้าใจกับสิ่งที่อาจจะคาดเดาได้
เกิด
มันก็คิดว่าเจอกันทุกคนเหรอวนไปวนมาแถบๆเนี้ยเราไม่ได้แบบ
อืม
นี่ขนาดลูกสองแล้วนะครับเนี่ย
อืม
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 ใช่
แต่คู่เราก็แก้เผ็ดโดยสมมติวันนี้มีข่าวพรุ่งนี้ปารูปคู่เลย
เออ
มีวันพิเศษขึ้นมาทันที
หรอจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อย่างตอนนั้นอ่ะฮ่องกงอย่างเงี้ยไปฉลองแบบคู่เลยลูกหลับแล้วไปเลย
เออตอนที่พาลูกไปวะ
ได้ไหม
ลูกหลับแล้วไปเลยใช่ลูกหลับแล้วเราก็
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ปาร์ตี้ครับ
ใช่
ลูกเข้าใจ
แสดงว่าเราก็ยังแบ่ง part ความเป็นส่วนตัวของเราได้แบบว่า balance กัน
ก็เนี่ยมีคนมาละ
อ๋อมาแล
มาวิ่ง
<laughs> มี
้ว
วิ่ง
คนมาแล้ว
วิ่ง
ก็ เราก็แบ่งให้มันพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อะอะไรที่มันเป็นกิจกรรมลูกที่จำเป็นต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปแต่ว่าก็จะไม่ได้อะยอมรับว่าไม่ได้แบบไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีพี่เลี้ยงมีคนขับรถคอยช่วยเหลืออะไรที่มันสามารถ
ไปตลอด
แบ่งให้มันให้เราไม่เครียดจนเกินไปอ่ะเพราะว่า
อืม
กี้ว่าการที่แบบว่าอะแต่งงานมีลูกเอยอะไรเอยมันหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วกี้ว่าการที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบ รวดเร็วและ เปลี่ยนเยอะอ่ะมันกี้ว่ามันทำให้คนคนหนึ่งอาจจะช็อกได้
อืม
เอออธิบายไม่ถูกอ่ะเหมือนแบบปลาน้ำจืดไปอยู่ปลาน้ำเค็มอย่างเงี้ยมัน
มันหักดิบเกินไปมันจะแบบว่าเปลี่ยนไปเร็วเงี้ย
เออสภาพแวดล้อม มันแบบมันยังแบบ
เดี๋ยวนี้เปรียบ ยกตัวอย่างได้น่าสนใจมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่
มันช็อกได้อะมันช็อกสภาพแวดล้อมได้เราเลยรู้สึกว่า อะไรที่มันแบบ เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆมันก็เออมันกำลังดีไม่อย่างนั้นมันวันหนึ่งมันจะแบบ
กำลังดี ครับ มันจะทำไม่ได้
เออมันจะทำไม่ได้ใช่แล้วกลายเป็นว่าอะเราเครียดเรื่องนี้หงุดหงิดพอเขาอะไรนิดนึงก็อาจจะมีแบบเหวี่ยงไปทางเขาทั้ง
ครับ
ปะทะกันนิด
ที่
ไม่ได้
นึง
ไม่ได้เกี่ยวเขาก็เครียดโอ้ยกลายเป็นว่าตีกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เกี่ยว ใช่
เราก็อันไหนที่มันได้ก็ได้อันไหนไปไม่ได้ก็โทษทีนะลูก
แต่นอนกับลูกพวกเรานอนด้วยกัน
อานอนกับลูกทุกคืน
ทุกวัน
ยังไม่แยกห้อง
ใช่
ไม่แยกครับเพราะว่าเดี๋ยวพอประมาณ10
ไม่แยกห้อง
ขวบผมว่าเขาก็ไม่อยากนอนกับผมละผมต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุด
แต่เราก็ แต่เราก็คือเขาอะนอนห้องเขาก่อน
ใช่
เสร็จแล้วเรากลับมา จะกลับเร็วกลับช้ากลับดึกกลับอะไรก็เราก็ไปสอยมา
แทรกๆอ๋ออุ้มเข้ามา
แล้วก็เอามานอน
ใช่
ใช่ค่ะตื่นเช้ามาเขาก็จะบอกเราว่า
ตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วนะ ไปแล้วนะ
ก็คือตื่นก่อนเรา
ตื่นก่อนครับ
เขาตื่นก่อนเราอยู่แล้วค่ะ
ตื่นก่อน
อยู่แล้วค่ะ
โอเคสุดท้ายอ่ะฝากค่ะเครื่องกรองน้ำสำหรับบ้านเราอยากมาเป็นครอบครัวแอมเวย์กับเรา
ครับผม ครับผมอยากจะฝากเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับซึ่งอันนี้ของดีอยากบอกต่อจริงๆก็คือสำหรับคนที่ดื่มน้ำเยอะๆหรือคนที่ไม่ดื่มน้ำเนี่ยจริงๆน้ำอันนี้เนี่ยเป็นน้ำดื่มคุณภาพที่สะอาดจริงๆเพราะว่ามีเครื่องกรอง
ค่ะ
เรียกว่าคาร์บอน E3 นะครับกรอง3ชั้นเลยนะครับผมก็กรองไมโครพลาสติกหลายๆคนจะไม่ทราบว่าไมโครพลาสติกคืออะไร ไมโครพลาสติกมันคือสารเรียกว่า เล็กๆที่อยู่
เป็นพลาสติก
ในภาชนะ
เป็นพลาสติก
พลาสติก
ชิ้นเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาค่ะ
เล็กมาก มองไม่เห็นใช่ซึ่งจริงๆอันนี้กรองไปแล้วเราก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเทคโนโลยี UVC LED นะครับอันนี้ก็คือฆ่าเชื้อโรคฆ่าแบคทีเรียทุกอย่างแต่ที่สำคัญเนี่ยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพเนี่ยเราก็ยังเก็บแร่ธาตุที่ควรจะ ได้รับต่อร่างกายเราเนี่ยไว้ในน้ำคือของไม่ดีเอาออกไป ของดีเก็บไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดมากๆด้วยแล้วก็ติดตั้งง่ายติดตั้งง่ายผมไม่ต้องติดตั้งเลยภรรยาทำได้เลยครับบอกว่าปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จครับผมทุกอย่างโอเคมาก
ใช่ ค่ะ อืม
ก็อยากจะฝากเครื่องกรองน้ำ eSpring ไว้ด้วยครับ
ค่ะเขาก็การันตีด้วยยอดขายอันดับ1ถึง14ปีซ้อนด้วยนะคะก็ฝากด้วยนะคะ eSpring ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมก็โดนเขาลากไปเหมือนกัน
นัดกันเรียบร้อยอ่ะ
มาแล้วดูกี้คิดไปไหนวะไปอ๋อน้องนัดไว้
ขอภาพนี้ก่อนนะคะ โอเค
ขอบคุณค่ะ